ร้าน กำลังตอบเฟซอยู่ อยู่ยาวสองตัว
ข้ามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
แน่ดูหัวเบลเลอร์เลย เอ็นมีน่า ลองไม่โดนตัวนั้นยิงกับมึงตาย บันไดทางขึ้นเลย ไอ้อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะไอ้ตรงที่ว่ามันขึ้นบันไดมาเนี่ย ติดกำแพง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  วาร์ปแล้วนะ